สวัสดีค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำจ้ะเสื้อตัวนี้ค่ะใส่สบายค่ะใส่สบายมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะมีกระเป๋านะคะมีกระเป๋านะคะ texture ตัวนี้นะคะเนื้อผ้านะคะเนื้อผ้านุ่มมากเลยค่ะเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายนะคะอัดผ้ากาวเข้าไปนิดนึงนะคะเพื่ออะไรเพื่อทำให้ผ้านะคะไม่ยับง่ายนะคะเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นผ้าฝ้ายเส้นเล็กใช่ไหมผ้าฝ้ายเส้นเล็กมันก็จะทอสวยๆนุ่มๆนะคะนี่ค่ะถ้าไม่อัดผ้ากาวนะมันจะไม่สวยนี่ค่ะลองอัดผ้ากาวเพิ่มนิดนึงค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะราคานะคะราคาตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะจัดโปรโมชั่นนะคะมีของคุณผู้ชายด้วยนะ ซื้อคู่นะคะซื้อคู่ถูกกว่านะคะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะคุณลูกค้าค่ะสวยๆเลยนะจ๊ะนี่จ้า ต่อไปจ้ะต่อไปจ้ะเป็นเสื้อค่ะอ่าเป็นเสื้อคลุมค่ะเสื้อคลุมนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นผ้าย้อมครามนะผ้าย้อมครามทอมือนะคะราคานะคะราคาตัวละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะลูกค้าอย่าลืม add ไลน์มานะคะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์สี่หนึ่งหก นะคะตัวนี้สวยมากเลยค่ะอกสามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ทักเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะหรือว่านะคะจะใช้ตกแต่งเป็นผ้าอะไรขอตกแต่งตรงนี้เข้าไปนะคะจะราคาตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าท่านใดสนใจแบบไหนเพิ่มเติมแจ้งเข้ามาหานุ่มได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่จ้ะอ่าเสื้อผ้าขาวม้าเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมาใหม่จ้ะนี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะเป็นคอบัวนะคะคอบัวน่ารักน่ารักนะคะงานพรีเมียมนะคะงานอัดผ้ากาวทุกตัวนะคะงานอัดผ้ากาวทุกตัวขอย้ำว่าอัดผ้ากาวทุกตัวนะคะราคานี้นะคะสวยๆค่ะตรงแขนด้วยตรงแขนตรงนี้นะคะเราวางเป็นผ้าเฉลียงสวยๆเก๋ๆแบบนี้ค่ะแล้วที่สำคัญก็คือมีกระเป๋าทั้งสองข้างเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจ้าทักเข้ามาได้เลยนะคะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์สี่หนึ่งหก นะคะหรือว่าโทรเข้ามานะคะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่งหก ศูนย์ศูนย์แปด นะจ๊ะอ่าตัวต่อไปค่ะนี่ค่ะ คอสำเร็จค่ะคอฮาวายสวยๆแบบนี้นะคะสีสันสดใสมากๆเลยค่ะเป็นทรงแขนบอลลูนนะนี่ค่ะทรงแขนบอลลูนที่นุ่มชอบใส่เนี่ยค่ะน่ารักมากนุ่มชอบมากเลยค่ะตัวนี้นะคะราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทพี่ๆทักเข้ามาได้เลยนะคะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์สี่หนึ่งหก นะคะยังไงก็หรือยังไงยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกโปรโมชั่นพิเศษนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์สินค้านะคะออกแบบมาใหม่ๆนะคะพี่ๆจ๋าร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ